รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วนะครับ ยี่ห้อ SANYO นะครับ ตัวนี้จะเป็นเทปวิทยุแล้วก็นาฬิกาตั้งปลุกได้ตั้ง sleep ได้นะครับ เป็นยี่ห้อ SANYO โมเดล U4-S12 นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ มีช่องใส่ถ่านด้านหลังนะครับ ใช้ถ่านทั้งหมด 6 ก้อน ถ่าน 2A ไม่ได้ลองให้นะครับ ใช้ถ่านเยอะ แต่ ถ่าน backup นาฬิกานี่ลองให้ ใช้ถ่านแค่ 2 ก้อน 2A อันนี้แถมไปให้เลยนะครับ เป็นตัว backup นาฬิกา ส่วนระบบตั้งนาฬิกาเนี่ยนะฮะ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ จออยู่ตรงนี้ขออนุญาตซูมนะครับ นะฮะจะตั้ง time ทุกอย่างได้นะครับ ตั้ง sleep ตั้งอะไรในนี้ระบบการตั้งอยู่อย่างนี้แล้วก็หมุนตั้งตรงนี้นะครับ ตัวหมุนตั้งแล้วก็ตัวตั้งปิดเวลามันปลุกนะครับ ปุ่มนี้จะเป็น volume ปุ่มนี้จะเป็นโทน ปุ่มนี้จะเป็นตัวตั้งนาฬิกานะครับ ซ้ายขวาอันนี้จะเป็นเลือกฟังก์ชันนะครับ เริ่มต้น ลืมบอกไป ตรงนี้ใช้ไฟ DC นะครับ9-12 โวลต์ มี สายไฟ มีหม้อแปลงแถมให้เรียบร้อยนะ หม้อแปลงลูกนี้นะฮะ หม้อแปลงพร้อมใช้เลย ลูกที่เสียบอยู่ ซื้อไปพร้อมใช้เลยนะครับ เพราะว่ามีหม้อแปลงแถมให้เลย เสียบไฟบ้านเราได้เลยนะครับ ใช้ไฟบ้านเรานะครับ มีระบบนาฬิกานะส่วนนี้จะเป็นฟังก์ชัน อันนี้จะเลือก FM AM นะครับ เลื่อนมาด้านขวาจะเป็นวิทยุนะครับ เลื่อนมาซ้ายสุดจะเป็น AM AM นี้แล้วแต่บางพื้นที่นะที่มีคลื่นนะครับ เลื่อนมาตรงกลางจะเป็น FM เลื่อนมาขวาสุดจะเป็น TV TV ไม่มีนะครับบ้านเราจะมีแค่ FM นะครับ
เรือ
วิทยุรับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะเลยจาก 92 MHz 123 Channel นี่ถึง 108 MHz นะครับ
อยู่ภายใต้การดำเนินงานของกรมยุทธการทหารเรือ ต่อมาเมื่อกองทัพเรือ ข้อง
ตัวนี้ลืมบอกไประบบเทปก็คือเป็นระบบ
ดำเนินมากยิ่งขึ้น
Auto Reverse นะครับตั้ง
โดยเฉพาะการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
กลับม้วนอัตโนมัติเมื่อม้วนหมดนะ
จึงได้มีการอนุมัติจัดตั้งกรมกิจการพลเรือนทหารเรือขึ้น
มีกลับม้วนตลอดเวลากับกลับม้วนรอบเดียวนะครับตัวนี้จะเป็น Detect นะครับ
ตามพระราชกฤษฎีกาการจัดส่วนราชการกระทรวงกลาโหม
โทนก็ปรับได้ปกตินะครับ เสียงดีมากนะครับ ตัวเล็กแต่เสียงดีนะ จะมีรอยบ้างตามกาลเวลาลำโพงมีบุบนิดหน่อยนะครับของคนรับได้นะครับ สินค้ามือสองโอดามานะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเราเลยนะครับ
ว่าจะเป็นเรื่องคลิปเรื่องภาพที่ มีการปล่อยออกมาที่หลังเนี่ยซึ่งน้องเขาตอบได้ทุกคำถามนะครับตอบได้ทุกคำถามครับว่าที่มาที่ไปมันคืออะไรซึ่ง
เดี๋ยวทดสอบอัดนะครับ อาจจะวิทยุลงเทปก็กด Play Record นะครับ
อาจจะตรงข้ามกันกับที่นายจ้างพูดเลยก็ว่าได้นะครับ
ช่วงนี้อาจจะวิทยุลงเทปอาจจากช่องไมค์ตรงนี้ลงเทปได้นะครับ
ครับอย่างเช่นกรณีของ ไอ้เจ้าคัตเตอร์ที่กรีดหน้าตัวเองกรีดหัวตัวเองนั่นคืออะไรครับ
อันนี้ 106 นะครับโหนกระแสนะฮะรับได้ทุกคลื่น
ตรงข้ามกันยังไงฮะ
ครับก็น้องยืนยันตรงนี้นะครับเมื่อสักครู่ก็ให้รายละเอียดไว้บอกว่า
ของบ้านเราเลยนะครับ
น้องเนี่ยทำผิดแล้วการกรีดคัตเตอร์เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะครับน้องถูกกระทำแบบนี้หลายครั้ง
เลื่อนมาด้านซ้ายจะเป็นเทปนะครับกอขวากอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะสายพานใหม่นะครับตัวนี้
ที่มาที่ไปมันคืออะไรซึ่ง
อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
อาจจะตรงข้ามกันกับที่นายจ้างพูดเลยก็ว่าได้นะครับ
ครับอย่างเช่นกรณีของไอ้เจ้าคัตเตอร์ที่กรีดหน้าตัวเองกรีดหัวตัวเองนั่นคืออะไรครับ
จากวิทยุมาแหบไม่งอนะครับเสียง
ตรงข้ามกันยังไงฮะ
ครับก็น้องยืนยันตรงนี้นะครับเมื่อสักครู่ก็ให้รายละเอียดไว้บอกว่า
ปรับดีเลยนะครับ
น้องเนี่ยทำผิดแล้วการกรีดคัตเตอร์เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะครับน้องถูก
อันนี้ที่อัดจากวิทยุนะครับ ต่อไปฟังระบบเทปเต็มๆนะครับ ตัวนี้มันจะเวลาม้วนมันหมดมันจะกลับอัตโนมัติ ถ้าเลื่อนขึ้นด้านบนก็คือเป็นวงกลมนี่คือกลับตลอดเวลา ถ้าเลื่อนลงมาด้านล่างนี่จะกลับรอบเดียวแล้วก็รอบต่อไปก็ auto stop ขึ้นนะครับ แนะนำให้เลื่อนขึ้นด้านบนจะกลับหมุนซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่งั้นไม่ต้องมากลับม้วนเองนะครับ เสียงดีนะครับระบบสเตอริโอแยกซ้ายขวาชัดเจนนะครับ ถ้า detect กลับม้วนด้วยมือก็เลื่อนลงตรงนี้นะครับ
残してほしいの。たまには
กลับม้วนด้วยมือนะครับ
の後にしてね。
เสียงดีนะครับคอซ้ายคอขวาเต็มระบบนะครับ ระบบนาฬิกาเป็นระบบดิจิตอลนะครับ digital clock นะครับตัวนี้นะครับ
少しカクテルをちょうだい。酔ったらまた踊りましょう。だってさよならはつらい。風の後にしてね。書いてください。だってさよならは。
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ